สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ครับ วันนี้มา Dawn of Fire กันต่อนะครับ My Singing Monsters นะครับ ที่เต็มอีกแล้วว่าโอ้โหตอนนี้ต้องบอกว่า อัปเกรดเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหต้องใช้ปอกอันนี้คือต้องขึ้นเลเวล 14 ก่อนนะครับ ถึงจะมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ น่าจะเป็นปลอกแขนนะครับ อันนี้ทำสร้อยเป็นพิธีเรียบร้อยแล้วก็รอปลอกแขนนะครับ ถึงจะอัพได้นะ อันนี้ยังตอนนี้ยังอัพไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับน้องกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ เฮ้ยมีห่างด้วย 2 เส้นนะครับ น้องนกไฟนะครับ บุ้มบอม โอ้โหทีเริ่มแน่นนะครับตอนนี้ ฝั่งนี้ละกัน ได้ XP เพิ่มขึ้นนะครับ เฮ้ย ปอนก่อน ปอนก่อน ปอนเข้าไป ปอนเข้าไปครับ ตอนนี้เป็นเลเวล 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นเลเวล 14 นะครับ โอ้โห นี่ไงได้ปลอกแขนแล้ว จะได้ไปทำของเอาไว้อัปเกรด ของตัวที่เก็บของนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทำนี่ไปก่อน ทำได้แต่ตัวของ Apple นะครับ ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงรถไฟเหรอ เออใช่ยิงด้วยนะครับ เฮยาเฮยาเฮนะครับ นี่ปลอกแขนปลอกแขนเดี๋ยวอันนี้ ไม้ โอ้ตายแล้วไม้ต้องทำตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ โอ้นี่ไง ไม้ต้องมาทำตรงที่เดียวกับที่ ไม้ไผ่นะครับเพื่อนๆอ๋อเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราทำไม้ด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนจากไม้ไผ่มาเป็นทำไม้แล้วนะครับ ตรงนี้โล่งเลยนะ ไม่มีอะไรทำนะครับ 20 กว่าวินะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนกไฟกันก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเรากดให้น้องนี่ร้องทุกตัวนี่เขาจะรอจังหวะกันนะครับ เขาจะแบบไม่ร้องสเปซสปะนะ สีก็จะออกเป็นสีแบบ เหมือนนกฮูกนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ นกฮูกหิมะนะครับ แต่เป็นนกไฟนะครับ มีความเป็นขาไก่ขาเหยี่ยวนะ เสียงน้องทานตะวันคุกาครับ เสียงแบบเด่นอยู่คนเดียวเลยนะครับ น้องนกไฟนะ ใช้ได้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  ไม้นะครับ ก็ไม่ต้อง บอกว่าอะไรเดี๋ยวไม่ต้องใช้อะไรในการทำนะครับ คือ สำเร็จมาให้เลยนะครับ นี่ขายสัก6แล้วกัน ต้องใช้ไม้ไผ่ด้วยไหมเอาไว้ก่อนแล้วกัน แต่มันต้องกดขายอะไรสักอย่างก่อนนะครับ มีคนซื้อเลยนะ ค่อนข้างไวนะครับ มีน้ำแข็ง น้ำแข็งสัก8แล้วกัน จะได้พอมีที่นะครับ เดี๋ยวทำไม้ไปก่อนรอบนี้นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะทำการผสมนะครับ ตัวนี้ฟักอยู่นะ 2 ตัวนี้นะครับ หมดและสำหรับตัว 2 เบ็ดนะครับ ก็เหลือ ตัวปาล์มไม้นี่นั่งอยู่ตรงนี้นะ กำลังผสมอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นขึ้นตัว3เบ็ดแล้วครับ ลม ไม้หิน ต้นไม้น้ำ ต้นไม้หิมะนะครับ ต้นไม้ไฟ ต้องดูก่อน อยากได้ตัวไหนก่อนนะ ตัวไหนน่ารัก อุ้ยน้องปอมปอมน่ารักจัง <laughs> ต้นไม้ไฟนะครับ ต้นไม้ไฟ ขึ้นด้วยลมนะครับ ขึ้นด้วยลมก็ขึ้นด้วยน้องนกนะครับ นี่ตัวนี้ แล้วก็ อ๋อเขาผมจะมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้นี่สิ ยังไม่ได้อัพขึ้นเลเวล4น่ะ อ๋อ มีตัวสาเบ็ดอยู่1ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก่อนเลยละกัน ไป โอ้ใช้เวลา 12 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือว่าขายไว้หรือเปล่านะขายไว้อยู่นะครับ เพราะถือว่ารอบหน้าตัวปราสาทนี้จะใช้ 50,000 นะ 50,000 นะครับ ก็ใช้เวลาอีกไม่นานเท่าไหร่นะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภารกิจรับน้องใหม่นะครับ วันนี้ได้น้องนกไฟมานะเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ ลาไปด้วยน้องนกไฟนะ สวัสดีครับ
เฮยาเฮฮูเว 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 เฮยาเฮฮูเว